เราจะได้มึงบ่มีเมียมึงจะไปหยัง
ข้อยบ่มีอะไรข้อยมีเมียของข้อยอยู่แล้ว
โล่ง โอ้บ่หมานเลยมื้อนี้ อุ้ยหอนฮะเอ้า แนนมานั่งหน้าบูดอย่างอยู่นี่
โอ้ยเครียดให้ผัวอ้ายผัวบ่ฮู้จักเฮ็ดเวียก เทื่อ
เอา บ่เฮ็ดเวียกให้
จ้า
อุ้ยก็เฮ็ดอยู่ดีเด้นี่
ก็เดี๋ยวคือมันเฮ็ดอยู่มันก็มั่นปานนั้นตัวเนาะ
มันบ่แม่นเวียกแนวนี้ติหั่นน่ะ
อ๋อ
เวียกแนวใดล่ะบัดนี้
มานี่มานี่ โอ้ยสมพอมึงได้ไปบวชเนาะ ศึกมาเนาะ ครับไปบวชซะเขาบ่เฮ็ดเวียกปานนั้นก็ได้
มันก็ยากอย่างนี้เวียกนี่
เอานี่เอานี่ปลาบุญมาฝากมาให้นี่ปลาบุญมาพันดวงนี่ดีบันเฮิบ
มีมันเฮิบ
เออไปหัวจักเฮ็ดเวียกนี่ไป
กินนี่เราเฮ็ดเวียกได้เลย
เออไปไปเฮ็ดเวียก
เวียกแนวนั้นสิมาพี่นี่ละอืม
เออเออ
มา
โอ้ยให้มันค้ำกูได้ให้มันค้ำกูได้หน่อย
ตอนนี้ละ
ลึก โอ้ยเนาะ
อ๋อ
นี่ไง
เจ้าเอาอย่างไปให้เขากิน
กูวีบันเฮิบให้มันเฮ็ดหยัง
ขอลองนะ
เราจะได้มึงบ่มีเมียมึงจะไปหยัง
ข้อยบ่มีอะไรข้อยมีเมียของข้อยอยู่แล้ว ได้เหรอ
เออเอาไปไป คือจะเงือดแท้บอกเลย
อ่ะ เอานี่ละ โล่ง